สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ หัวข้ออาจจะดูแรงนิดนึงนะคะ ทุกคนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยพี่เจนพูดถึงอะไรเสียสาวก่อนแต่งงานเนี่ยคืออะไรนะคะ ไม่ค่ะวันนี้จะไม่ได้พูดถึงเสียสาวแบบนั้นนะคะ เสียสาวที่เจนพูดถึงนะคะ คือผิวเสียสาวค่ะ สัญญาณของผิวเสียสาวนะคะ ก็คือการมีนิ้วรอย รอยคล้ำนะคะ หรือว่าพวกฝ้านะคะ หรือว่ารูขุมขนที่กว้างขึ้นนะคะ นิ้วรอยใต้ใต้ดวงตาเนี่ยแบบอันตรายมากนะคะ นั่นคือสัญญาณแรกของการผิวเสียสาวค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะผิวเสียสาวหรือยัง คือต้องบอกก่อนเลยนะว่าเจนแต่ก่อนนะไม่เคยมีปัญหาอะไรพวกรูขุมขนหรือว่ารอยฝ้ารอยคล้ำนะคะ ไม่เคยมีเลย แต่พออายุ ยี่สิบ กว่าๆเนี่ยเกือบจะเฉียด ยี่สิบห้า เนี่ยมันก็เพิ่งจะเริ่มนะคะ พวกรูขุมขนก็เริ่มกว้าง สัญญาณของปัญหาแห่งวัย รูขุมขนกว้าง เส้นริ้วรอย และรอยหมองคล้ำ แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาคืนผิวสวยก่อนเสียสาวนะคะ เจนเพิ่งได้ลองผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ ก็คือผลิตภัณฑ์จาก Neutrogena นะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าเขาอะส่งมาให้เจนทดสอบให้เจนได้ทดลองนะคะ เจนได้ลองใช้ประมาณ สอง อาทิตย์แล้วค่ะ วันนี้เจนก็เลยจะมาเล่านะคะ ว่าผลที่เจนใช้เนี่ยเจนรู้สึกยังไงอะไรอย่าง เพราะว่าเพื่อนๆนะคะ ก็ถามเจนมาเหมือนกันว่าให้เจนช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์พวกสกินแคร์ให้หน่อยนะคะ วันนี้เจนก็ได้ได้ทดลองนะคะของ Neutrogena นะคะ แล้วก็วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงค่ะผลิตภัณฑ์ในไลน์นี้นะคะ มีทั้งหมด สาม ชิ้นค่ะ แต่ชิ้นแรกนะคะก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Hydro Boost Renewal Treatment Lotion ที่การใช้นะคะก็คือเทลงบนฝ่ามือนะคะ หนึ่งถึงสอง หยดเท่านั้นเองคือใช้ไม่เยอะ นี่คือเจนใช้มาประมาณสองอาทิตย์แล้วนะคะ แต่ลดไปนิดเดียวเองนะคะ คือมันใช้ไม่ต้องเยอะนะคะ คือตัวนี้นะคะจะช่วยเหมือนแบบว่าเปิดรับการฟื้นฟูค่ะ ก่อนที่จะบำรุงตัว Essence หรือว่าตัวครีมนะคะ ก็คือเป็นตัวเหมือนตัว Start Up อะตัวเริ่มต้นนะคะ คือพอเช็ดพอถูลงไปเนี่ย คือจะทำให้พวกเนื้อผลิตภัณฑ์ตัวที่บำรุงเนี่ยเข้าไปสู่ผิวมากขึ้นค่ะ คือเจ้าตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของรอยหมองคล้ำ รูขุมขนกว้าง เส้นริ้วรอยนะคะ แล้วก็จะช่วยให้ผิวอิ่มน้ำมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะคือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ก็คือ Neutrogena Hydro Boost Renewal Serum นะคะ คือเจ้าตัวนี้นะคะคือเซรั่มสูตรเข้มข้นที่ช่วยฟื้นฟูและกระชับผิวจากภายในนะคะ และก็จะช่วยเติมน้ำให้กับผิวนะคะ แล้วก็ต่อต้านพวกแบบสัญญาณของความเป็น age นะคะ ของความอายุเยอะเนี่ย พวกรูขุมขนรอยคล้ำนู่นนั่นนี่นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของพวกนั้นนะคะ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Neutrogena Hydro Boost Renewal Gel Cream นะคะ คือตัวนี้นะคะเป็นเนื้อเจลครีมบางเบาค่ะ วิธีการใช้นะคะก็คือแต้ม ห้า จุดค่ะ แล้วก็เกลี่ยทั่วหน้าตามปกติที่เราทาครีมทั่วไปนะคะนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ ก่อนที่เราจะลงมอยเจอไรเซอร์ที่เราใช้ประจำได้นะคะ คือมันใช้ควบคู่กับมอยเจอไรเซอร์ที่เราใช้อยู่แล้วได้นะคะ คือส่วนตัวเจนนะคะไม่ได้ใช้มอยเจอไรเซอร์หลังจากตัวนี้แล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็สามขั้นตอนแล้วเนาะ ช่วยเรื่องให้ผิวอิ่มน้ำอยู่แล้ว โดยที่เราไม่ต้องลงมอยเจอไรเซอร์ก็ได้นะคะ ก็เข้าใจว่าบางคนเนี่ยก็ชินกับการใช้มอยเจอไรเซอร์ของตัวเองใช่ไหมคะ เราสามารถเอาสามตัวเนี้ยไป add ใน skincare routine ของเราได้ก็คือช่วยบำรุงผิวให้ฟื้นฟูให้มากขึ้น ก็คืออัดเข้าไปอีกนะคะ แทนที่จะใช้มอยเจอไรเซอร์ที่เราใช้อยู่แล้วเนี่ยอันเดียวเราก็ใช้อันนี้เข้าไปอีกนะคะ เสริมมันเข้าไปนะคะ เพียงแค่สามขั้นตอนนะคะ ก็สามารถจัดการนะคะสามสัญญาณแห่งผิวนะคะ ได้ใน สี่ สัปดาห์เลย ผลิตภัณฑ์ในไลน์นี้นะคะจะมีสาร ซี เอ็ม แอล พี ค่ะ มันจะช่วยบำรุงให้ผิวเรียบเนียน เปล่งปลั่งกระจ่างใส พร้อมประสิทธิภาพการฟื้นฟูบำรุง ช่วยกักเก็บและปล่อยความชุ่มชื้น บำรุงล้ำลึกถึงชั้นผิวค่ะ คือเจนใช้ สาม ตัวนี้นะคะ มาประมาณ สอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์ได้แล้วค่ะ เจนก็รู้สึกเลยนะคะว่ารูขุมขนนะคะ ที่มันกว้างมันก็เล็กลงค่ะ คือต้องบอกก่อนนะคะว่ารูขุมขนนี่มันหายากนะ มันไม่ใช่อะไรที่หาง่ายๆ แต่เจ้าตัวนี้นะคะ ก็ทำให้เจนรู้สึกว่ารูขุมขนของเจนค่อนข้างที่จะเล็กลงเห็นชัดน้อยลงนะคะ คือถ้าเพื่อนๆติดตามเจนนะคะ ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเจนเป็นคนผิวค่อนข้างแห้งนะคะ คือเจนบ่นในคลิปเป็นประจำเลยว่าผิวแห้งนะคะ คือปกตินะคะเจนจะใช้มอยส์เจอไรเซอร์ค่อนข้างเยอะค่ะ พอใช้แค่สามตัวนี้เนี่ย มันก็รู้สึกว่าผิวอิ่มน้ำแล้ว โดยที่ไม่ต้องเพิ่มมอยส์เจอไรเซอร์ คือต้องเข้าใจว่าเนื้อมอยส์เจอไรเซอร์เนี่ยมันค่อนข้างหนัก แล้วพอทารองพื้นไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยติด มันจะเกลี่ยยากนะคะ แต่พอใช้เจ้าตัวนี้มันเป็นเนื้อบางเบา พอทารองพื้นเนี่ย มันก็รู้สึกว่ารองพื้นเกลี่ยง่ายนะคะ ผลสรุปในการรีวิวครั้งนี้นะคะ จินก็จะให้เป็นดาวแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายๆนะคะ มาพูดถึงข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะคือเนื้อผลิตภัณฑ์ค่ะ เจนรู้สึกว่าเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ เจนให้ทั้งหมดสี่ดาวเลย เพราะว่าเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ เบานะคะ เบาสบายนะคะ เวลาทาระหว่างวันเนี่ยมันไม่รู้สึกว่ามันหนักหน้าหรือมันเหนอะหน้าหรือว่าลงรองพื้นลำบากนะคะ เจนก็เลยให้ทั้งหมดสี่ดาวค่ะ ข้อที่สองนะคะคือความชุ่มชื้นค่ะ เจนให้เหมือนกันค่ะสี่ดาว เพราะเจนรู้สึกว่ามันให้ความชุ่มชื้นเยอะมาก คือมันเป็นเนื้อน้ำเนื้อบางเบามาก แต่มหัศจรรย์มากนะคะ ที่มันเพิ่มความชุ่มชื้นให้รู้สึกผิวอิ่มน้ำมากขึ้นค่ะ Overall นะคะเจนก็รู้สึกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะคะ น่าซื้อ น่ามาทดลองใช้กันดูนะคะ แต่ต้องเข้าใจนะคะว่าสกินแคร์เนี่ยมันไม่ได้ถูกกับทุกคนนะคะ คือเจนใช้แล้วเจนรู้สึกดี เจนก็มาบอกต่อนะคะ ว่ามันรู้สึกประมาณนี้ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆใช้เนี่ยเราจะรู้สึกยังไง และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะซื้อนะคะ คือเจ้าตัวนี้นะคะ สามตัวนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านวัตสันนะคะ หรือว่าวัตสันออนไลน์ก็ได้ คือเดี๋ยวนี้นะคะ มันมันไฮโซแล้วนะ มันมีวัตสันออนไลน์ เราสามารถซื้อวัตสันในออนไลน์ได้แล้วนะคะ ก็หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาสกินแคร์อยู่นะคะ ยังไงวันนี้เจนขอตัวไปก่อนละกันค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องเจนด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันใน <laughs> พูดแล้วหายใจไม่ทัน และเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย